สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเคนยาและประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเคนยาในการที่นายดาเนียล โทรอยทิช อารับมอย อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเคนยาถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าพณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเคนยากรุงไนโรบีข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่านายดาเนียล โทรอยทิช อารับมอย อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเคนยาถึงแก่อสัญกรรม ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจมายังท่านและประชาชนชาวเคนยาในการสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งและได้อุทิศตนเพื่อสร้างความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศและประชาชนพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว วันเดียวกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามอิหร่านซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า พณท่านนายฮัสซันโรฮานี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กรุงเตหะราน ในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะเจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดียระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สามหนึ่งห้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดีย ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคณะรัฐมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการพลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ สมาคมแม่บ้านกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดียครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ป้อมปราการโกกันดา อุทยานมรดกกุชชาฮี โรงเรียนในร้อยสาธารณรัฐอินเดีย สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สังเกตการอารยพัฒน์ และหอดูดาวเทวสถน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สามหนึ่งห้า ถึงท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดีย ในการนี้นายชุตินทรคงศักดิ์เอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีและภริยา นายวิศวาสวิดุสัปกัน อธิบดีกรมภูมิภาคใต้ กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอินเดีย นาวาเอกสุรนิตถาวรพาณิชย์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ นาวาอากาศเอกจุมพลคล้ายพยัน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เมื่อมีพระราชปฏิสันถารโดยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ได้ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมลีลาพาเลสนิวเดลี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี จัดถวายเป็นที่ประทับ สาธารณรัฐอินเดียอยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ เจ็ด ของโลก มีประชากร หนึ่งจุดสาม พันล้านคน มากเป็นอันดับสองของโลก ไทยและสาธารณรัฐอินเดียได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองการครบ เจ็ดสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศร่วมกัน กิจกรรมแรกที่ประเทศไทยจัด คืองานนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นที่กรุงนิวเดลี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชนที่จังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชนที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่วัดสุทธจินดา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง นายอัธนิติดิษฐอำนาจองคมนตรี เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายสุริยะลิมรัชตามร นางประพัชยานวลรักษา และเด็กชายปรมะลิมรัชตามร ณ ศาลาหนึ่ง นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรี เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายสมเกียรติวิชุตปัญญาพานิช ณ ศาลาห้านอกจากนี้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายเอกวินยืนทน ณ บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอหนองบุญมาก นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรี เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายจิรวัฒน์รัตกลาง ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลขามสแกแสง อำเภอขามสแกแสง และนางกนิกาการบรรจง ณ วัดบ้านหนองโพ ตำบลชีวึก อำเภอขามสแกแสง นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายพีรพัฒน์พลสาร ณ วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพพลทหารเมธาเลิศสิริณบ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพร้อยเอกสิริวัฒน์แสงประสิทธิ์ ณ วัดสำโรง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนางพัชราจันเพ็ง ณ วัดป่าภูธรพิทักษ์ ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตให้รับทราบพร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพทั้งหมดไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด ในการนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานไปวางที่หน้าหีบศพทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากสำนักพระราชวังเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพผู้เสียชีวิตดังนี้ พลเรือเอกประวิตร รุจิเทศรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายอธิวัฒน์พรหมสุขณบ้านเลขที่สิบหมู่ที่หกตำบลหนองโดนและนายวันชัยเวชวันณบ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับสอง หมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านบุขี้เหล็กพัฒนาตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนางสาวอริยากลีบเมฆที่วัดกองแก้วศาลาดวงพลอยอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ และนายจิตรพัฒน์ไกรฤกษ์ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนางจุฑารัตน์พิมพ์สิริวัลณวัดนักบุญอันนาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยศพทั้งหมดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และได้พระราชทานสิ่งของแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต โอกาสนี้พระบรมวงศ์ได้พระราชทานและประทานพวงมาลาวางที่หน้าหีบศพด้วย
ผู้แทนพระองค์เชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธสงครามกราดยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บซึ่งพักรักษาอาการที่โรงพยาบาลต่างๆดังนี้ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำนวนสิบเก้ารายโรงพยาบาลค่ายสุรนารีจำนวนสี่รายประกอบด้วยพลทหารโชคชัยมูลจันทาพลทหารอรรถพลวงพลพลทหารพานุวงศ์เลิศสงครามและดาบตำรวจสามชายแพเกาะ โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาจำนวนสองรายได้แก่นายชนวีจันทร์สิริสุขและนายสุภชัยแตงอยู่ซึ่งทั้งสองรายเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในห้างสรรพสินค้า เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ได้เชิญพระกระแสความห่วงใยของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปกล่าวกับผู้ที่บาดเจ็บและญาติเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้บาดเจ็บอย่างหาที่สุดมิได้
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการส่งเสริมโครงการด้านสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมซึ่งทรงจัดตั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อเป็นองค์กรให้การสนับสนุนและเชื่อมโยงภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนต่างๆให้เกิดการบูรณาการร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ